ไปครับพวกเองและนี่คือเมาส์ทรงเอเลี่ยนทรงในฝันของผมที่อยากได้มากๆ บอกเลยว่าตัวเนี้ยโคตรคาดหวังว่ามันต้องออกมาสวยเอ๊ะแง้มดูอ้าสีเฮียโอ้โหและสีเทา metallic ยังแจ่มเลยแม่เยสและตัวนี้ก็คือ gaming mouse จาก Onikuma รุ่น DM ศูนย์สอง โอ้โหการดีไซน์กินขาดมากเหมือนราคาแพงนะแต่ไม่แพงไอ้เหี้ยบอกเลยว่าสี grey เนี่ยโคตรสวยดูดิเงาเป็นแบบ feel เหมือนเหล็กอะและด้านข้างเนี่ยมีลาย Kevlar แบบนี้โอ้โหแม่งเจ้าสวยไปไหนวะถ้าจัดอันดับเมาส์นะตัวนี้เป็นราคาหลักร้อยที่เท่ที่สุดในปีนี้แล้วด้านท้ายของตัวเมาส์ก็มี receiver เสียบไว้แบบวัสดุตัวเมาส์เนี่ยเป็นพลาสติกนะแต่ทำสีออกมาได้เหมือนเหล็กจริงๆมากด้านใต้ตัวเมาส์เนี่ยมีสวิตช์เปิดปิดแล้วก็มีปุ่มปรับโหมดไฟด้วยเอฟเฟกต์ไฟ อาร์ จี บี เนี่ยก็จะมีให้เลือก หก โหมด feel เหมือนที่เก็บพลังงานของตัวเมาส์อะไรอย่างงี้แล้วคือมันสวยยันตรงแบบลูกกลิ้ง scroll wheel อะการจับเนี่ยก็ถือว่าถนัดมือส่วนน้ำหนักเนี่ยก็ เจ็ดสิบสาม บวกลบ ห้า กรัมก็เป็นน้ำหนักที่โอเคเลยสำหรับเมาส์ในราคานี้ได้การเชื่อมต่อมาแบบ tri mode มีสายไร้สายใช้ได้หมด ดี พี ไอ เนี่ยปรับได้ตั้งแต่ แปดร้อย จนถึง หมื่นสองพันแปดร้อย สายเล่นเกมก็ให้ polling rate มา หนึ่งพัน เฮิร์ตซ์ polling rate เท่านี้ก็เพียงพอต่อการนำมาใช้เล่นเกมแล้วโคตรเท่โคตรดุโคตรอันตรายพิกัดสั่งซื้อเนี่ยอยู่ที่ตะกร้ารีบกดก่อนที่สี grey จะหมดแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าจุ๊บ